กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินข้าวปุ้นครับบุญครับบุญผะเหวดบ้านเฮาครับ
มึงเอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวเราเอาไปให้ดอก
มีแจ่วบองครับนี่ครับ ตำแจ่วเองนี่ครับนี่ใส่ปลาร้าตอนบักใหญ่เลยครับ
แม่น
ก็จะมีข้าวปุ้นข้าวเป๊ะอยู่ครับมื้อนี้อาหารก็จะมีหลากหลายอยู่ครับ
ขายน้ำปลาแดก
มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อบุญผะเหวดครับ
เฮ็ดสิไปเอาซอย
อาหารก็จะมีหลายอย่างอยู่ครับผักนี่ก็ปลูกเองหมดเด้อพี่น้อง
แซ่บบ่หมู
ผักกาดผักชีกะหล่ำปลี
แซ่บแบบใดแซ่บ
เอามาสองเลย
ผักอีตู่นี่ครับข้าวปุ้นครับก็ปรุงเฮ็ดเองพี่
เสียงกี่หน่อย
เทปากมันน้ำลูกย่าย
น้องใส่ขาไก่เลยครับเด้อ มาอยู่มากินนำเด้อครับเด้อมื้อนี้บุญผะเหวดครับ บ่ต้องพิธีหลายพี่น้อง บ้านเฮากินแบบบ้านๆง่ายๆครับกินอยู่เถียงนานี่ก็เย็นดีครับ ลูกเต้าก็มาจากกรุงเทพกรุงไทยส่วนหนึ่งก็
เอา
บ่ทันได้มาก็มีครับ อาหารเราก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง
มึงเอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวเราเอาไปให้ดอก
นี่นะครับแจ่วบองเฮาตำเองพี่น้องมึงดูครับบักพริกเฮาก็คั่วเอง
ขายน้ำปลาแดก
หอมเฮาก็คั่วเองปลาร้าก็เฮ็ดเองพี่น้องปลาร้าปลาขาวปลาตะเพียนปลาขาวซอยขาวสูตรขาวนาครับ ปลาขี้เดือนเฮาทำสะอาดเด้อพี่น้องปลาร้าเฮาก็บ่คือของตลาดพี่น้อง
เฮ็ดสิไปเอาซอยแล้ว แซ่บบ่หมู
ถ้าผักนี่ปลอดสารครับ
แซ่บแบบใดแซ่บ
เอามาสองเลย
ผักอีตอกผักอีตู่นี่ก็
เสียงกี่หน่อยก็เขาอัน
เก็บมาล้างน้ำกินได้เลยครับก็จะมีนึ่งปลาเนาะครับ
สัมปทานกาแฟ ไอ้ล่ะหอดมาอันปั๊บโอนเงินให้กูเลยไอ้พะเยา
เอามีพอไปใส่พอ บอก
วันละสองแก้ว
ป้า
เลี้ยงแม่เฒ่ากับพี่
เออ
กับผู้สาว
ญี่ปุ่นก็ไม่ใช่แดงมือละสองแก้วเนาะ
โอ้แซ่บมันอยู่ไส
ไผ
มีเฮียมันเหรอบอกเยา
แม่น
ที่มันไว้พรมาติ
พากันไปเที่ยวแล้วกับผู้สาวเรา
กินมันไว้ก้อนเนาะผู้สาวทำงาน
บ่มีวันหยุดเดะนั่น
อยู่เลย
เฮ็ดงานอยู่ไส
เฮียนใหม่ๆเห็นดิ
อ๋อ
เอา
ยกของหนักคือสิตายนะ
ผู้หญิงอะนะ
แม่น
มันขยัน
จอยมันเห็นอะไรมันเอเลไปน้ำกันเนาะมันใส่กัน
มันเละมันเละ
เอาน้ำหวดหลายๆ
แซ่บแซ่บขอบคุณค่ะ
ว่ามันยังมาเอา อีกกินยามใดก็จะมาเอาโลด
อยากทำได้ก็สิถือขวดมาแล้ว
อืม
เออ
เครื่องบอล
ถึง
อยู่กันดีๆมาเอาลูกชายลูกชายก็ไปเลยสิ
ไปโลด
<laughs> โอ้
เชื่อแม่ดิ
โห
<laughs> กินข้าวหวายอย่าไปบอกพื้นมันบอกคนอื่นเมาหลาย
เอา <laughs> ได้อย่างว่ากันเลย
เอาแล้วสิอะไรคน
ให้มันก็ให้มันก็แซ่บ ป่าอย่างคือตัวหน่อยเนี่ย
ไปไล่
บ่
เสียงมันสิค่ะโทรศัพท์
เอา แซ่บ แซ่บว่าอันนั้นอีก
แม่ค้าขายข้าวปุ้นหลายแรงมันเต็มเลย
เด้ ย้านแต่บ่มี
ยายญี่ปุ่นก็มาขาย
ยายปุ่น
เป็นเหลืองๆข้าวปุ้นลาวขายคือสิแซ่บอยู่นะ
มันแม่นบ่แซ่บ
อิหยังกินโลดเฮ็ดให้กินแล้ว
ว่าปลาแดกบ่เป็นบัด บ่เป็นสิ
ซุมในบ้านกำลังเฮ็ดอยู่ บังออนแหม บังออนเอามา
ว่าเฮ็ดแต่ก่อนอีตายพู้น
4 กิโลอีมุมกำลังเฮ็ดนี่ก็แม่จัน
แต่เฮ็ดหยังแต่เฮ็ดคราวเดียวแต่บ่ค่อยเฮ็ดโดน
บ้านสำโรงสิมาบ่
มาไปบอกบาด
ฮะ
มาไส
เฮียแม่จันแหล้ว
เฮ้ยมันยังมันกัน มันอยากไปสำโรง
แท็กซี่เขามามึงมันกลายไปบอกป้ามาเอาอยู่ครับ
ดองเลย ดองอีมุมนี่
มันบ่หมู
อืม
<laughs> นี่แม่นบ่ปุ่ม
แท็กซี่มันกลายเป็นหมู
ดองอีมุมสิมาบ่
ผู้ใดว่าญาติผู้ใดสิมาไปสำโรง
หมูลูกอีนั่นล่ะทั้งอีนั่นล่ะ
ผู้ใด
ดอกหยังก็
มันโลกสิบ้า ไม่สำโรงคนสิมาเอาบุญ
อืม
หรือบ่หามาเลี้ยงจักตัวนะ
อุ๊ยบ่
เอาเธอบ่ได้อยู่เธอจะมาเว้า
เอามาเลี้ยง
เดี๋ยวยังบักเสียนมาเอง
เออเฮานำซื้อมายังมันแล่นลัด
แม่น อืม
ดึกๆสันหาง
อันตราย
<laughs> พ่อเป็นภาระ
แม่น
ยามบักเห็บยามนั่นน่ะเบื่อ
อืม
เบื่อ
เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันข้าวเช้าครับข้าวปุ้นก็มี
อ้าวแม่ไม่กินแก้วเป็นอยู่ติ
ข้าวปุ้นก็มีนะครับเด้อพู้นครับ
มันบ่คันแล้วจำอยู่อะ
มาถ่ายเอาแต่เฮ็ดหยัง
ครับข้าวปุ้นครับ มื้อนี้ก็ สิเป็นบุญผะเหวดเด้อครับ
อย่าเว้าอย่าเว้า
เฮ็ดข้าวปุ้นข้าวเป๊ะกินครับแต่ว่าก็
ใบไทยมันกินอะ
นึ่งปลานะครับนึ่งปลาแจ่วบองแล้วก็ มีนึ่งผักมี ข่ามี
บุญมื้อนี้บ่ค่อยแน่ มาลำมื้อนี้ นกน้อย ไปบ่ ไปย่างลิ้นบ่
นึ่งปลาครับนึ่งผักก็มี
เล่นจะข้าว
ข่ามี กะหล่ำปลีมีบักเขือครับแจ่วบองก็แซ่บๆครับ
เอาเป็นโซ่แล้วเฮาก็มา
นี่ครับ
เสียเงินอยู่บ่
อาหารข้าวปุ้นข้าวเป๊ะเราก็มีถั่วมีหลายสิ่งหลายอย่างครับผักมีทุกอย่างพี่น้อง
มัดนำ
บ่รู้
มื้อนี้ก็เป็นบุญผะเหวด
บุญไป
บุญสงกรานต์ก็ว่าได้ครับ มื้อแลงก็จะมีแห่ผะเหวดเด้อครับเด้อไปเบิ่งนำกัน
บุญบ้านเฮาติ
นี่ครับ น้ำข้าวปุ้นเราเฮ็ดน้ำยากะทิเด้อครับจากเราสูตรของเรานี่ก็ เราบ่ทันใส่ขาไก่เด้อครับขาไก่เวลาสิกินเราก็จั่งมาตักใส่พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องอยู่ในบ้านอยู่ครับ นี่ครับขาไก่พี่น้อง เราก็สิต้มขาไก่ให้มันเปื่อยๆก่อนครับ
อันนี้มันสูตรลาว
ต้มข่าไก่มันเปื่อยๆก็ ผู้ใดอยากก็มาเอามาใส่ตักใส่ตักน้ำข้าวปุ้นใส่ก็เอาข้าวปุ้นใส่ผสมกันครับก็เพื่อ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก็เพื่อผู้บ่ได้กินกินบ่ได้พี่น้องเพื่อผู้เป็นโรคเก้าโรคแปดโรค10ขาไก่ผสมเลยนี่ก็ครับ ผู้เป็นโรคเก้าโรค10ก็กินบ่ได้ ก็เลยแยกเป็นส่วน แยกเป็นส่วนๆนะครับเด้อ
เออสงกรานต์ปีนี้บ่ฮ้อนว่ะ
เมษามัน อากาศเย็นแต่ว่า
อืม
นี่ครับ น้ำข้าวปุ้นกะทิครับบ่ทันได้ผสมขาไก่เลยพี่น้อง ปีนี้มันบ่มีฮ้อนดอกปีนี้ ต้มเนื้อเปื่อยเด้อพี่น้องเด้อ ครับต้มเนื้อเปื่อยครับ
ถามบ่
กูสิหิวใส่เวียดใส่มือกูฉาบใส่มือเลย
เอาเนี่ยจุดฟ้องแล้ว
กอบมาใช่บักฮา
เจ้าก็บอกอะคอย
นี่ครับ ติดใบตะกอยได้พี่น้องนะมื้อนี้ครับ เป็นบุญสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อบ้านเฮาครับ ตะก้อยสู่แขกสู่พี่สู่น้องกินมายามครับ ก็จะอยู่แบบพื้นๆเด้ครับ
จ้าอะไรหนูบ่มื้อนี้
เลย
ไปห้างหม้องไหน
หางอยู่นี่ป้าเขา
อ๋อ
เขาถอด
ถ้าไปห้างใกล้ๆมื้อรุ่นเอิ้นแหน่เด้อแถวนี้
มื้อแลงสิไปนา
ครับนาว
กินมื้อเช้านี่แหละ มันที่ในกูปั้น บ่หาแล้ว
มื้อนี้ก็สิเป็นบุญสงกรานต์มื้อแลงสิห่อผะเหวดฝั่งไทยเฮาเด้อครับเด้อประจำหมู่บ้าน ก็สิคึกคื้นม่วนอยู่ล่ะพี่น้อง กล้องมันบ่คือคนจับ
มานั่งแม่